จากการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ เก้า ณ เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซีย ผู้นำอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศได้ร่วมลงนามในแถลงการณ์บาหลีเคาน์ซิล โดยมีการกำหนดข้อตกลงยอมรับร่วมกัน ถึงคุณสมบัติแรงงานในสาขาวิชาชีพหลัก เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกต่อการเคลื่อนย้ายแรงงานผู้เชี่ยวชาญ นักวิชาชีพ และผู้มีทักษะพิเศษของอาเซียนได้อย่างเสรี อาชีพวิศวกรและสถาปนิก ถือเป็นสองวิชาชีพที่น่าสนใจ ซึ่งได้เริ่มมีการเคลื่อนไหว และพัฒนาข้อกำหนดอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นแล้ว บทบาทของอาชีพวิศวกรและสถาปนิกไทยในระดับสากล จะมีความสำคัญมากแค่ไหน องค์กรรัฐและเอกชน เตรียมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นอย่างไร ติดตามได้ใน AEC Alert โค้งสุดท้ายสู่ประชาคมอาเซียน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ AEC Alert โค้งสุดท้ายสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ จากกระแสเรื่องการเคลื่อนย้ายแรงงานเสรีเมื่อเราต้องก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ในกลุ่ม เจ็ด วิชาชีพด้วยกัน ทำให้เรื่องนี้ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากนะคะ ในปัจจุบันนี้ สอง วิชาชีพที่เป็นที่ใฝ่ฝันของนักเรียนนักศึกษา ก็คือวิศวกรและสถาปนิกค่ะทำให้ทางสภาวิชาชีพหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะต้องดำเนินการเรื่องนี้อย่างรัดกุม เพื่อรักษามาตรฐานของผู้ที่สำเร็จการศึกษาในวิชาชีพนั้นๆ รวมทั้งเป็นการยกระดับมาตรฐานให้สูงขึ้นด้วยค่ะ วันนี้เราจะได้พูดคุยกันในเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราจะไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน กับกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ในช่วงนี้ เอ อี ซี อัปเดตค่ะ
อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าธุรกิจ เอส เอ็ม บี เนี่ยเป็นธุรกิจที่มีความสำคัญอย่างมากต่อเศรษฐกิจการค้าไทย เพราะจำนวน เอส เอ็ม บี เนี่ยถ้าในวิสาหกิจของประเทศไทยแล้ว เอส เอ็ม บี นี่คิดเป็นจำนวนมากเหลือเกินครับ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ และในบรรดา เอส เอ็ม บี นั้นธุรกิจบริการมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่น่าเสียดายก็คือมันเป็นจุดอ่อน ผมเข้าใจว่าเป็นจุดอ่อนของธุรกิจ เอส เอ็ม บี ไทยโดยเฉพาะธุรกิจบริการก็คือเรื่องของการบริหารจัดการอย่างมีระบบ การเป็นมืออาชีพในการบริหารจัดการ แล้วก็เรื่องมาตรฐานของตัวธุรกิจเอง การที่เราจะเพิ่มมูลค่าของสินค้าและบริการ โดยนำเอาทรัพย์สินทางปัญญามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่น ผมเข้าใจว่า เอส เอ็ม อี ของไทยจะก้าวนำครับผม กรมพัฒนาธุรกิจการค้าในฐานะที่มีบทบาทโดยตรงที่จะสร้างความเข้มแข็ง ก็คือต้องการที่จะเติมเต็มแล้วก็ปิดจุดอ่อนเหล่านี้เนี่ยฮะเราทำบันไดสามขั้นอย่างที่ผมเรียน เรื่องที่หนึ่งเลยคือเราสร้างองค์ความรู้ ทั้งเรื่องการบริหารจัดการเรื่องของ marketing เรามีหลักสูตรที่จะสร้างนักการค้าอย่างมืออาชีพ เรามีหลักสูตรที่จะสร้างนักการตลาดอย่างมืออาชีพ เรื่องที่สองเมื่อเข้าสู่ระบบการสร้างความรู้เรียบร้อยแล้วเรามีเกณฑ์มาตรฐานธุรกิจรายสาขาครับ เรามีครบถ้วนเรื่องของการบริการ เอส เอ็ม อี นะฮะในกรอบอาฟาสเพราะฉะนั้นเราอยากยกระดับธุรกิจของไทยให้ขึ้นสู่เกณฑ์มาตรฐานเป็นรายสาขา ทั้งธุรกิจค้าส่งค้าปลีก ทั้งธุรกิจสุขภาพ สปา โลจิสติก แฟรนไชส์นะครับ เรื่องที่สามเป็นเรื่องสำคัญก็คือการสร้างเครือข่าย การสร้างเครือข่ายทำให้เกิดพลังครับ เราพยายามสร้าง ที่เรียกว่า matching สร้างคู่ค้าระหว่างภายในด้วยกันเอง แล้วก็ภายนอกประเทศด้วย รวมถึงการพาผู้ลงทุน เอส เอ็ม อี ของเราเนี่ยเดินทางไปสำรวจเส้นทาง เพื่อจะได้รับรู้รับทราบ มีโอกาสได้พบกับทางภาคราชการและภาคธุรกิจของ เก้า ประเทศอาเซียนนั้นก็เชิญชวนครับ เอส เอ็ม อี ใดที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการ ก็อยากให้เข้ามาร่วมโครงการนะครับ ฟรีครับ ไม่ได้เสียตังค์อะไรเลยครับ การจะไปต่อสู้กับใครได้เนี่ยต้องไม่ดูถูกตัวเองครับ ต้องเริ่มจากความมั่นใจในตัวเองแล้วก็สู้ มั่นใจอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องรู้ว่าเรารู้อะไรและไม่รู้อะไร อะไรที่เป็นจุดอ่อนก็เติมเต็มอย่างที่ผมเรียนว่าจุดอ่อนทั้งหลายที่ควรเติมเต็มโดยเฉพาะเรื่องการบริหารจัดการอย่างมีระบบ เรื่องมาตรฐานคุณภาพทั้งสินค้าและบริการ และการเสริมทักษะด้านภาษาต่างประเทศ การเสริมทักษะด้านฝีมือแรงงานนะครับ เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นความมั่นใจเติมเต็มนะครับ เมื่อเราสมบูรณ์พร้อมแล้ว เราพร้อมจะนำ เอ อี ซี ครับ
พี ที ที Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
แม่เขาสร้างรากฐานธุรกิจที่ดีมาให้เรา จากแม่ค้าปลาทูคนหนึ่งก็เริ่มที่จะคิดฝันว่าเอ้ยทำยังไงจะขยายมีหลาย ๆ สาขา และ เอส ซี บี ก็เข้ามาได้จังหวะพอดี ตอบโจทย์เราได้หมดทุกอย่าง เขาจะอินกับสิ่งที่เราทำเหมือนเราเป็นคนในครอบครัวของเขา เขานำเทคโนโลยีมาช่วยเราควบคุมเรื่องการเงินได้ดีขึ้น ความสำเร็จที่คิดว่าไกล ตอนนี้มาอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ
จะเดินหน้าต้องกล้าเปลี่ยน เอส ซี บี เอส เอ็ม อี กล้าคิดก็กล้าให้
ชอบแบงค์นี้อะแต่ไม่รู้จะพูดยังไง
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย เอ สามแปดศูนย์
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตทเชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์ จัดงานสัมมนาในหัวข้อ Mastering the Game in the Era of Connectivity รู้ทันความเปลี่ยนแปลงจากการเชื่อมโยงทางด้านเศรษฐกิจ ณ โรงแรมพลาซ่าเอทินีรอยัลเมริเดียนเมื่อเร็วๆนี้ โดยได้รับเกียรติจากดรชัชชาติสิทธิพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และนางกนิกาชลิตอาภรณ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์ ร่วมเปิดงานสัมมนาภายในงานมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิร่วมให้ความรู้ โดยได้รับเกียรติจากดรชัชชาติสิทธิพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นำเสนอปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ Thailand Investment for the New Era of Connectivity และดรสุทธาภาอมรวิวัฒน์ Chief Economist และผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์ ร่วมบรรยายพิเศษในหัวข้อ Mastering the Game in the Era of Connectivity พร้อมด้วยการเสวนาจาก สาม ผู้บริหารภาคธุรกิจชั้นนำของเมืองไทย ได้แก่ นายจรัมพร โชติกเสถียร กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ดร.สรจักร เกษมสุวรรณ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน และนายการตระกูลหุน กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน ร่วมเสวนาแลกเปลี่ยนมุมมองภายในงาน โดยมีผู้ให้ความสนใจจากทั่วประเทศเข้าร่วมฟังสัมมนาเป็นจำนวนมากโดยธนาคารไทยพาณิชย์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดงานสัมมนาในครั้งนี้จะช่วยให้ภาคเอกชนและผู้เข้าร่วมสัมมนาได้ใช้ความเชื่อมโยงเป็นโอกาสในการดำเนินธุรกิจต่อไป
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ AEC Alert โค้งสุดท้ายสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ วันนี้เรายังคงพูดคุยกันเรื่องการเคลื่อนย้ายแรงงานเสรี เมื่อเราก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ โดยจะเจาะลึกไปที่อาชีพวิศวกรและสถาปนิกค่ะ โดยแขกรับเชิญของเราในช่วงนี้นะคะ ท่านเป็นตัวแทนของผู้ประกอบการอุตสาหกรรมไทย ซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับประเด็นนี้ ไปติดตามกันในช่วงนานาทัศนะค่ะ
ก็เนื่องจาก อุตสาหกรรมในเครือของ บี เค ซี นะครับ เราเป็นอุตสาหกรรมที่ ผลิตสินค้าที่เกี่ยวข้องกับบรรจุภัณฑ์นะครับ แล้วก็มีสินค้าอุปโภคบริโภค รวมถึงบริการทางด้านเทคนิควิศวกรรมนะครับ ซึ่ง กระบวนการผลิตของเราเนี่ยเราเรียกว่ามันมีทั้งกระบวนการผลิตแบบที่เป็น continuous process นะครับ แล้วก็ discrete process ดังนั้นจะเห็นได้ว่า ในแง่ของความต้องการวิศวกรเนี่ยเราต้องการเกือบทุกสาขาเลย ไม่ว่าจะเป็นสาขา โยธาไฟฟ้าเครื่องกลนะครับ อุตสาหการ เคมเอ็นนะครับ รวมไปถึงสิ่งแวดล้อมเลยนะครับ ผมคิดว่าความแตกต่างมันก็ จะมีนะครับในสองประเด็นนะครับ ในเรื่องของ การใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งคิดว่าหลังจากที่เรา เปิด เอ อี ซี แล้วนะครับในส่วนของวิศวกรเนี่ยผมว่าต้องใช้ภาษากลางแหละ ภาษาอังกฤษเนี่ยก็ เป็นภาษาที่ทุกคนยอมรับ อีกเรื่องหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของการเข้าใจถึงความแตกต่างนะครับ ความเข้าใจความแตกต่างในเรื่องของ วัฒนธรรมเชื้อชาติภาษา ผมก็คงจะมีสองเรื่องนะครับ เรื่องภาษาแล้วก็เรื่องของการเข้าใจในเรื่องความแตกต่างครับ ในส่วนของ บี เจ ซี นะครับเราก็ดูนะครับดูตรงนี้อยู่โดยเฉพาะในเรื่องของคุณสมบัติของวิศวกรนะครับก็เหมือนกับบ้านเราที่เวลาเราดูคุณสมบัติก็ต้องดูจากใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมนะครับอันนี้ก็ทาง เอ ซี เนี่ยก็มีข้อตกลงร่วมกันอยู่นะครับซึ่งทางเราก็คอยติดตามอยู่เหมือนกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ เป็นเรื่องของ การปรับตัวนะครับเข้ากับวัฒนธรรมองค์กรของ บี เจ ซี เรานะครับถ้า จะดูพวกเราต้องดูด้วยว่าเขาปรับตัวได้แล้วก็สื่อภาษาเราได้ด้วยนะครับวันนี้ถือว่าเป็นเป็นสิ่งสำคัญนะครับการที่จะมาทำอยู่กับร่วมงานองค์กรเราครับ นอกเหนือจาก ภาษาอังกฤษนะครับที่เราที่เราดูกันอยู่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการเข้าถึงเทคโนโลยีขั้นสูงทางบริษัทเนี่ยเราเราได้วางแผนยุทธศาสตร์ในเรื่องของการพัฒนาคนไว้นะครับผมยกตัวอย่างนะครับเช่น อย่างบริษัทอุตสาหกรรมทำเครื่องแก้วไทยนะครับเราได้ จัดตั้งก็เป็นสถาบันเทคโนโลยีการผลิตขวดแก้วนะครับจริงๆอันนี้ก็เรียกว่าเป็นสถาบันแรกนะครับซึ่ง เราจัดตั้งขึ้นมาโดยบริษัทอุตสาหกรรมทำเครื่องแก้วไทยนะครับกับภาคเอกชนนะครับอันนี้ภาคการศึกษาที่เราทำร่วมกัน ก็เรียกได้ว่าอันนี้ จะเป็นจุดเปลี่ยนนะครับของวงการ ผลิตขวดแก้วในเมืองไทยเลยบริษัทในเครือ บี เจ ซี ของเราทุกบริษัทเลยนะครับเรา เรามีพื้นฐาน ระบบการจัดการที่ดีนะครับผมยกตัวอย่างเช่น ระบบ ไอ เอส โอ เก้าพัน นะครับเกี่ยวเรื่องคุณภาพ ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับการจัดการสิ่งแวดล้อม ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่ง นะครับ เกี่ยวเรื่องความปลอดภัยและอาชีวอนามัยรวมไปถึง จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี นะครับต่อไป วิศวกรของ บี เจ ซี ทุกคนนะครับก็ จะต้องให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของการผลิตงานที่มีคุณภาพนะครับและการ ยอมรับนะครับการบริการที่ได้การรับการยอมรับระดับโลกนะครับเพื่อการแข่งขันกับนานาประเทศนะครับ
และช่วงหน้าเรายังมีประเด็นอื่นที่น่าสนใจเกี่ยวกับอาชีพเคลื่อนย้ายเสรีอย่างวิศวกรและสถาปนิกให้ได้ติดตามกันนะคะ พลาดไม่ได้ ตอนนี้พักกันครู่เดียวค่ะ
พี ที ที Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอะโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
รองเท้าคู่นั้นนะเซลหกสิบเปอร์เซ็นต์พันกว่าบาทเองแต่ฉันว่าต้องรีบไปนะไม่งั้นเดี๋ยวมันหมดอ่ะ ใช่เจอกันรีบมานะ เฮ้ย
การช่วยชีวิตคนง่ายนิดเดียว ร่วมบริจาคเพื่อสถาบันการแพทย์สยามินทราธิราชเพื่อคนไทยทุกคน ศิริราชเก้ามงคล
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตท.เชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ช่วงนี้เราจะได้ฟังมุมมองและแนวความคิดของสถาปนิกและนักออกแบบที่คร่ำวอดอยู่ในวงการมานานค่ะ คุณดวงฤทธิ์บุญนาค เจ้าของบริษัทดวงฤทธิ์บุญนาคจำกัดค่ะ คุณดวงฤทธิ์จะมาไขข้อข้องใจให้กับท่านผู้ชมในช่วงนี้ AEC Guru ค่ะ
ครับจริงๆแล้วเราก็ค่อนข้างจะมีการเตรียมความพร้อมค่อนข้างดีนะครับในแง่ของวิชาชีพสถาปนิกคือเราเตรียมความพร้อมมาเกือบประมาณ ห้าหก ปีแล้วนะครับแล้วก็เพื่อจะเข้าสู่กระบวนการของการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับก็โดยมีการเข้าสู่โครงการที่เราเรียกว่าเป็นสถาปนิกอาเซียนนะครับโดยเน้นหรือจำกัดในเรื่องของความร่วมมือนะครับแปลว่าถ้าเกิดสถาปนิกที่มาจากกลุ่มอาเซียนจะเข้ามาทำงานในประเทศไทยหรือสถาปนิกประเทศไทยเนี่ยขึ้นทะเบียนเป็นสถาปนิกอาเซียนและจะเข้าไปทำงานในกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ยต้องเป็นความร่วมมืออย่างเดียวนะครับต้องเป็นความร่วมมือกันอันนี้คือโครงสร้างที่เราวางไว้สำหรับวิชาชีพสถาปนิกครับ ก็ในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมานะครับวิชาชีพสถาปัตยกรรมเนี่ยเรามีการพัฒนาค่อนข้างมากนะครับด้วยการที่เราจะเตรียมตัวเข้าสู่ เขตเศรษฐกิจอาเซียนนี่แหละครับแล้วก็มีการพัฒนาวิชาชีพของสถาปนิกด้วยกันเองให้อยู่ในมาตรฐานที่เป็นสากลมากขึ้นนะครับเรามีการปรับปรุงเรื่องของมาตรฐานวิชาชีพสถาปัตยกรรม ซึ่งเป็นการทำงานร่วมมือกันนะครับระหว่างสภาวิชาชีพกับสมาคมวิชาชีพนะครับเรามีการปรับปรุงเรื่องของตัวสถาปนิกเองนะครับให้มีศักยภาพเพิ่มขึ้นนะครับโดยการนำเอาโปรแกรมที่เราเรียกว่าการพัฒนาวิชาชีพต่อเนื่องเข้ามาในระบบของวิชาชีพนะครับภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า continuing professional development หรือ ซี พี ดี นะครับซึ่งอันนี้เป็นระบบสากลทุกๆประเทศเขาก็ทำกันเกือบหมดละประเทศไทยก็เริ่มต้นแล้วนะครับที่จะเอาระบบ ซี พี ดี เข้ามาทั้งนี้เพื่อให้วิชาชีพสถาปัตยกรรมเนี่ยของสถาปนิกแต่ละคนเนี่ยมีขีดความสามารถเพิ่มมากขึ้นแม้ว่าจะจบจากการศึกษาแล้วก็ตามนะครับเปิดโอกาสให้เขามีการพัฒนาวิชาชีพของเขาเนี่ยต่อเนื่องขึ้นแล้วก็เพิ่มศักยภาพทางวิชาชีพให้สูงขึ้นตลอดเวลา เอ่อก็อันนี้เป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับจริงๆแล้วทางภาครัฐเองเนี่ยเราก็เคยมีการสื่อสารกันทั้งหลายระดับนะครับแต่ว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้รับความช่วยเหลือเลยเราก็จะทำในลักษณะที่ว่าเราพัฒนาคนของเราพัฒนาหน่วยงานของเรานะครับพัฒนาวิชาชีพของเรานะโดยโดยลำแข้งของเราเองเลยนะครับแล้วก็ไปเจรจานะครับเราเข้าไปเป็นผู้เข้าไปเจรจากับทางอาเซียนด้วยตัวเอง จริงๆผมว่าความพร้อมนี่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะฮะความประเด็นสำคัญคือวิธีที่เรามุมมองของเราที่มีต่ออาเซียนอันนี้สำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าหลายวิชาชีพแล้วก็หลายคนก็ยังมองการเข้าสู่อาเซียนเนี่ยเหมือนเป็นการเผชิญหน้านะครับเหมือนกำลังจะเดินเข้าไปสู่ดินแดนอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้จักแล้วเราก็กลัวแล้วเราก็รู้สึกว่าเอาละเดี๋ยวเขาจะเข้ามากันละเดี๋ยวเขาจะมาแย่งงานเราอะไรอย่างเงี้ยนี่คือเป็นทัศนคติที่ที่ไม่ work อะฮะวิชาชีพสถาปัตยกรรมเนี่ยเรา มีความก้าวหน้าในการเจรจาแล้วก็สามารถทำงานตรงนี้ได้เสร็จก่อนใครเลยนะครับไม่ใช่สาเหตุว่าเรามีความพร้อมนะฮะเราก็ยังไม่พร้อมนะครับแต่ว่าเราไม่กลัวนั่นเองประเด็นก็คือว่าการเข้าสู่เขตเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวนะครับและเป็นเรื่องที่เราได้ประโยชน์จริงๆถ้าเกิดเราทำใจ ปรับมุมมองของเรานะครับแล้วก็มองเห็นประโยชน์ตรงนี้ได้จริงๆเนี่ยความพร้อมมันจะเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ สำหรับวิชาชีพสถาปัตยกรรมเราก็ได้สร้างเหมือนมองเข้าไปในอนาคตนะครับแล้วเราก็เห็นอนาคตแล้วว่ามันจะหน้าตาเป็นแบบนี้เราก็สร้างเรียกว่าบทสนทนาตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้ วิชาชีพอื่นๆรวมทั้งประชาชนคนไทยอื่นๆได้มองเห็นประโยชน์แล้วก็ความเป็นไปได้ตรงนี้ด้วยครับ
ทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นและมุมมองของผู้เชี่ยวชาญในกลุ่มของวิชาชีพวิศวกรและสถาปนิกค่ะ และทิ้งท้ายกันในวันนี้ค่ะ อาจารย์ดรปิติศรีแสงนาม อาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็ยังมีประเด็นที่น่าสนใจที่อยากจะฝากเอาไว้เกี่ยวกับวิศวกรและสถาปนิก แล้วกลับมาติดตาม AEC Alert โค้งสุดท้ายสู่ประชาคมอาเซียนได้ใหม่ ในวันอาทิตย์หน้าเวลาเดียวกันนี้ วันนี้ดิฉันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับหนึ่งในเป้าหมายหลักของการสร้างประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนก็คือการสร้างตลาดร่วมอาเซียนหรือเขาเรียก ASEAN Single Market นะครับการสร้างตลาดร่วมอาเซียนเนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือเราอยากให้สินค้าบริการแล้วก็การลงทุนเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้อย่างเสรีระหว่างอาเซียนสิบประเทศแต่สำหรับแรงงานนะครับทั้งสิบประเทศอาเซียนตกลงกันไว้ว่าเราจะอนุญาตให้มีการเคลื่อนย้ายได้เฉพาะแรงงานฝีมือเท่านั้นคำถามก็คือแล้วใครล่ะที่เป็นแรงงานฝีมือบ้างนะครับแน่นอนว่าสถาปนิกก็ถูกบรรจุไว้ให้เป็นหนึ่งในแรงงานฝีมือที่จะอนุญาตให้มีการเคลื่อนย้ายได้ในอาเซียนอย่างเสรีนะครับแน่นอนสำหรับสถาปนิกถ้าคุณอยากเป็นสถาปนิกอาเซียนก็ต้องทำให้ได้ตามคุณสมบัตินั้นๆนะครับมีพูดถึงเรื่องการเรียนหนังสือนะครับต้องเรียนจบระดับปริญญาตรีในหลักสูตรของมหาวิทยาลัยที่รับการยอมรับในระดับอาเซียนในหลักสูตรห้าปีขึ้นไปเพราะฉะนั้นน้องๆนักศึกษานิสิตที่อยากจะไปทำงานในอาเซียนที่เรียนอยู่คณะสถาปัตยกรรมก็ต้องเลือกที่จะเรียนในหลักสูตรห้าปีนะครับหลังจบกลับมาแล้วต้องมีใบอนุญาตทำงานภายในประเทศแล้วก็ต้องไม่เคยทำผิดจรรยาบรรณนะครับต้องมีประสบการณ์ทำงานในประเทศอย่างน้อยสิบปีขึ้นไปนะครับถึงจะออกไปทำงานในอาเซียนได้แต่ข้อควรระวังก็คือเวลาเราพูดถึงการเปิดเสรีแรงงานฝีมือเนี่ยไม่ได้แปลว่า อยากไปทำก็ไปทำได้เลยนะครับแต่คุณต้องทำให้ได้ตามคุณสมบัติของ เอ็ม อาร์ เอ ก่อนและเมื่อคุณได้ทำได้ตามคุณสมบัติของ เอ็ม อาร์ เอ แบบนั้นแล้วก็มาขอใบอนุญาตทำงานเรื่องที่ต้องระวังเรื่องที่สองก็คืออาเคเซียหรือว่าชุมชนหรือว่า community ของสถาปนิกในภูมิภาคเอเชียเนี่ยนะครับเราบอกกันไว้ว่าถ้าจะเข้ามาทำงานในประเทศอื่นคุณไม่สามารถทำงานเดี่ยวๆได้แต่คุณต้องไปหาสถาปนิกท้องถิ่นแล้วทำงานร่วมกันนะครับและเรื่องที่ต้องระวังตามมาก็คือหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ตัวแทนสมาคมวิชาชีพอย่างเช่นสภาสถาปนิกต้องมีการปรับกฎเกณฑ์ปรับกฎระเบียบของหน่วยงานของตัวเองให้สอดคล้องกับการเปิดเสรีด้วยและนั่นหมายถึงโอกาสการทำงานของคนไทยโดยเฉพาะสถาปนิกไทยในเวทีอาเซียนแล้วไทยก็จะเป็นศูนย์กลางในการให้ผู้ประกอบวิชาชีพสามารถเข้ามาทำมาหากินสามารถเข้ามาสร้างความเจริญให้กับภูมิภาคอาเซียนได้ครับ